สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2566 ครับ ก็ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูสวนทุเรียนของคุณลุงกิตติครับ โซนข้างบนนี้เป็นโซนมูซันคิงทั้งหมดเนาะ โซนมูซันคิงทั้งหมดเลย อายุของมันเหรอครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ครับ อาจารย์ผมก็เริ่มที่จะล้อมมาปลูกตรงนี้นะฮะ ในสวนตรงนี้ คือวันที่ 25 เดือน 7 ปี 64 ครับ คือเอาต้นทุเรียนบ้านเนาะมาลงไว้ล้อมไว้ หลังจากนั้นก็รอจังหวะในการเสียบก็คือเสียบข้างก็วันที่ 31 เดือน 3 ปี 2565 ครับ ก็แล้วเรามาตัดยอดครับ เรามาตัดยอดวันที่ 24 เดือน 4 ปี 65 นะครับ ก็อายุก็ 1 ปีกับ 6 เดือนเนาะ ลมแรงมากเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นโซนที่ ติดเสาไฟฟ้าแรงสูงเนาะ มันก็โล่งเลยครับ อีกประการหนึ่งคือสวนข้างๆ ก็ไม่มีการปลูกอะไรครับ เนื่องจากเขามีโครงการในการทำ บ้านจัดสรรเนาะ มันก็เป็นพื้นที่โล่ง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเลยครับ ก็ 1 ปีกับ 8 เดือนแล้วกันเนาะ 1 ปีกับ 8 เดือนก็สูงไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ 5 เมตรน่าจะได้ ลมแรงมากเลยครับ อาจารย์ผมก็มาดูแลเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาตัดแต่งกิ่ง ก็ผมก็มาช่วยตัดแต่งกิ่งครับ กิ่งเขาก็จะใหญ่มากเลยครับ แล้วก็จะโตไวครับ การตัดแต่งกิ่งก็มีส่วนสำคัญเนาะที่จะทำให้ต้นมัน ขยายแล้วก็ใหญ่เร็วครับ เรามาดูต้นนี้ครับ กิ่งอาจจะเยอะไปสักหน่อยนะฮะ ก็เนื่องจากเนาะเกษตรกรเขา หวงกิ่งอยู่ครับ มันก็เลยทำให้ มันอาจจะดูรกๆ ถามว่าปีนี้ก็ เดือนนี้เนาะก็1 ปีกับ 8 เดือนเนาะ กิ่งมันก็ใหญ่พอสมควรครับ พอถึงฤดูกาลหน้าก็ 2 ปีกับ 8 เดือน มันก็จะใหญ่กว่านี้อีกมากเลยครับ ซึ่งบางครั้งเกษตรกรเนาะ ถ้าใจร้อนก็สามารถทำดอกปีหน้าเลยครับ ปีนี้ก็บำรุง ให้สมบูรณ์ อาจจะเนาะอาจจะเร็วไปสักหน่อย ถ้าจะให้ลูกปีหน้าเนาะ มันก็จะเป็นแนวการทำทุเรียนในแนวฉบับของอาจารย์ผมเนาะคือการเตรียมต้นกล้าไว้ในแปลงเพาะครับ แล้วก็ในพื้นที่ที่เราจะลงปลูกจริงๆเราก็ไป ทำอย่างอื่นก่อน โดยไม่ต้องรีบร้อนครับ การปรับสภาพพื้นที่ให้ดีก่อนที่เราจะนำต้นกล้ามาลงครับ ซึ่งต้นกล้าที่เราเลี้ยงไว้ครับ ก็อายุ ประมาณ 8 เดือนถึง 1 ปี แล้วก็ล้อมมาลงครับ ซึ่งประหยัดเวลา ในการเลี้ยงต้นกล้าเนาะ ได้เกือบปีเลยครับ พอหลังจากที่ล้อมมาก็ใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาไม่นานเนาะในการดูแล เพื่อทำให้ต้นมัน ใหญ่ได้ขนาดแล้วก็ทำการเสียบข้างครับ แถวนี้ก็ ใหญ่เสมอๆกันเลยเนาะมันจะมีอีกหนึ่งต้นครับที่มันเสียบหลัง ก็ พื้นที่ด้านข้างเนาะ ตอนแรกเขาคิดว่าจะลงบ้านจัดสรรเนาะ แต่อาจจะมีการทบทวนโครงการครับเนื่องจากมันมีพื้นที่30กว่าไร่ เพราะว่าปีหน้าอาจจะมีการเก็บภาษีครับ ก็โซนข้างล่างเนาะก็จะเป็นโซนหมอนทอง ก็กำลังทำการฉีดยาอยู่ครับฉีดยาฆ่าแมลงเนาะฆ่าเพลี้ยเนาะ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็มาอัปเดตสวนคุณลุงกิตติกันครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ